สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับ วันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เมื่อวานนี้มีข่าวออกมาทางรัฐฉานภาคเหนือนะครับทหารโกก้างหรือ เอ็ม เอ็น ดี เอ ร่วมกับกลุ่มพันธมิตร เค เอ็น ดี เอฟ บุกเข้าโจมตีฐานทัพมินอ่องหลายอย่างหนักนะครับ ที่อยู่ทางเหนือของเมืองน้ำคำฐานนี้ก็เป็นฐานใหญ่นะครับ อยู่ตามเนินดอยต่างๆ มีทางปืนใหญ่ ปืนคก รถกันกระสุนอยู่ในฐานด้วย กองกำลังทหารมินอ่องหลายมีกันประมาณ สี่สิบ นายนะครับ สู้รบกันเกิดขึ้นอย่างหนัก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาจนถึงเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบห้า กองกำลังทหารมินอ่องหลายสู้กับทหารโกก้างไม่ได้นะครับ สองวันที่ผ่านมาสูญเสียฐานอีกสองฐานนะครับ แล้วทหารมินอ่องหลายเสียชีวิตไป สิบหก นาย ถูกจับกุมอีก สามสิบเอ็ด นายด้วยกันครับ ทหารมินอ่องหลายสู้ไม่ได้ยกธงขาวอยู่ในฐานนะครับ หลังจากนั้นทหารโกก้างเข้าไปเคลียร์ในพื้นที่ต่างๆ แล้วไปยึดอาวุธปืนกองกำลังทหารมินอ่องหลาย ทั้งๆมีปืนใหญ่อยู่ในฐาน แต่ก็สู้กับกลุ่มพันธมิตรไม่ได้นะครับ ทางรัฐฉานภาคเหนือนี้ ตอนนี้ทหารโกก้างยึดฐานได้ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบกว่าฐานด้วยกัน แล้วสูญเสียอาวุธปืนทั้งปืนใหญ่ทั้งรถถังอะไรต่างๆ สูญเสียให้กับกลุ่มพันธมิตรจำนวนมากนะครับ ทหารมินอ่องหลายเริ่มจะสู้ไม่ไหวนะครับ เนื่องจากทหารกลุ่มพันธมิตร หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ร่วมมือกัน บุกเข้าโจมตีอย่างหนักหลายพื้นที่หลายจังหวัดด้วยกันครับ ทหารกลุ่มนี้ก็ฝึกมาอย่างดีนะครับ ถ้าสู้ทางภาคพื้นดินกองกำลังทหารมินอ่องหลายจะสู้ไม่ได้นะครับ สูญเสียฐานอย่างหนักทางรัฐฉานภาคเหนือนะครับ ตอนนี้ในพื้นที่ต่างๆที่ติดกับแนวชายแดนของจีน พี่น้องประชาชนขอหนีภัยเข้าไปยังเมืองจีนจำนวนมากนะครับ ตอนนี้ทหารจีนไปล้อมรั้วลวดหนามไว้ตามเขตแนวชายแดนต่างๆ เพื่อไม่ให้ผู้หนีภัยเข้ายังประเทศนะครับ ตอนนี้เด็กเด็กแดงคนเฒ่าคนแก่อยู่ตามแนวชายแดนของจีนตามรั้วเหล็กนะครับ คุยกับทหารจีนว่าขอหลบหนีเข้าไปเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน แต่ทหารจีนไม่ยอมให้พี่น้องประชาชนเข้าไปในพื้นที่นะครับ ยิงจรดแก๊สน้ำตาลใส่พี่น้องประชาชนที่หลบหนีไฟอยู่ตามแนวชายแดนของจีนนะครับ เด็กเด็กแดงคนเฒ่าคนแก่ก็ไม่เว้นนะครับ ทหารจีนก็ใจร้ายกับพี่น้องประชาชนที่ขอหลบหนีเข้าไปยังประเทศจีนนะครับ ตอนนี้พี่น้องประชาชนประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าคนนะครับ อยู่ตามแนวชายแดนของจีนไม่ได้เข้าไปในพื้นที่นะครับ ยังถูกทหารจีนยิงแก๊สน้ำตาลใส่อีกหลายสิบลูกด้วยกันครับตอนนี้ก็ได้ยินเสียงเด็กเด็กแดงร้องไห้อยู่ตามแนวชายแดนของจีนนะครับทางรัฐฉานภาคเหนือมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับคนที่ลำบากที่สุดก็คือพี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะครับ ขอหลบหนีภัยเข้าไปยังประเทศจีนก็ไม่ได้นะครับทางอินเดียก็ไม่ได้ทหารจีนหรือทหารอินเดียก็เป็นพวกไม่นองลายนะครับไม่ยอมให้พี่น้องชาวบ้านหลบหนีภัยเข้าไปยังพื้นที่เขตแนวชายแดนของจีนนะครับตามที่เห็นในภาพวิดีโอนี้ทหารจีนยิงแก๊สน้ำตาลใส่พี่น้องประชาชนที่อยู่ตามรั้วแนวชายแดนของจีนนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐคาเลนี่ใกล้กับเขตเมืองลอยก่อนะครับนี่ก็มีทหารเคียนเดียบร่วมกับกลุ่มเยาวชนเสริมกำลังเข้าไปในพื้นที่เขตเมืองลอยก่ออย่างหนักนะครับประมาณ หนึ่งพัน นายเดินขบวนเข้าไปยังเมืองลอยก่อนะครับเพื่อจะเข้าไปโจมตีฐานทัพมินองลายที่อยู่ในเขตเมืองลอยก่อนะครับฐานนี้ก็เป็นฐานใหญ่มีทั้งปืนใหญ่ทั้งรถหุ้มก่ออยู่ในฐานแต่กองกำลังทหารมินองลายประจำการอยู่ในฐานนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนาย พร้อมกับอาวุธปืนอีกจำนวนมากนะครับทหารเคนเดียบเสริมกำลังเข้าไปอย่างหนักเพื่อจะเข้าไปโจมตีฐานทัพมินองลายที่อยู่ในเขตเมืองลอยก่อนะครับตอนนี้กองกำลังทหารมินองลายทั้งฐานใหญ่ฐานเล็กตามแนวชายแดนตามเนินดอยต่างๆถูกทหารเคนเดียบยึดไปเกือบหมดนะครับแต่ตอนนี้มีฐานใหญ่อยู่หนึ่งฐานที่อยู่ในเขตเมืองลอยก่อนะครับตอนนี้ทหารเคนเดียบเสริมกำลังเข้าไปอย่างหนักประมาณหนึ่งพันนายเพื่อจะบุกโจมตีกองกำลังทหารมินองลายที่อยู่ในเมืองลอยก่อนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะวุ่นวายกันเกิดขึ้น
โอ้ ကြောက်ရော ဟမ် အပေါ် အပေါ်ကြလာပေါ် ကြလာ
ในพื้นที่เขตเมืองลอยก่อนี้พี่น้องชาวบ้านเริ่มจะหลบหนีภัยเป็นบางส่วนนะครับเนื่องจากได้ยินข่าวว่าทหารเคนเดียบเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่เมืองลอยก่ออย่างหนักนะครับประมาณ หนึ่งพัน นายตอนนี้หมู่บ้านเล็กหมู่บ้านน้อยที่อยู่ตามหัวเมืองต่างๆต้องหลบหนีกันเป็นบางพื้นที่นะครับอาจจะมีสงครามใหญ่เกิดขึ้นวันสองวันนี้ก็เป็นได้นะครับพี่น้องตอนนี้หลายพื้นที่หลายรัฐกองกำลังทหารมินองลายสูญเสียอย่างหนักทั้งปืนใหญ่ทั้งรถถังทั้งลูกกระสุนอาหารการกินสูญเสียให้กับกลุ่มพันธมิตรที่ต่อต้านกองกำลังทหารมินองลายอยู่ทุกวันนี้นะครับยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ